สวัสดีค่ะ กลับมาเจาะลึกเรื่องน่าสนใจกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องใหญ่มากๆเลย จากงาน OpenAI DevDay 2025 ที่เพิ่งจบไปสดๆ ร้อนๆ เมื่อวันอังคารที่ 7 ตุลาคมนี้เองค่ะ เราจะมาสกัดเอาไฮไลท์สำคัญสำคัญๆจาก keynote ของ Sam Altman มาย่อยให้ฟังกันแบบเน้นๆ เลยนะคะว่ามีอะไรใหม่ที่น่าตื่นเต้นออกมาบ้าง
สวัสดีครับ ก็น่าสนใจมากเลยครับงานปีนี้
ใช่ค่ะ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือ กลั่นเอาเฉพาะเนื้อเนื้อเน้นๆ เลยว่า OpenAI เขากำลังจะไปทางไหนต่อ มีเครื่องมืออะไรใหม่ๆ ออกมาให้นักพัฒนาหรือว่าคนทั่วไปอย่างเราๆ ได้ใช้บ้าง แล้วที่สำคัญเลย คือมันมีความหมายยังไงกับพวกเรา กับอนาคตของการสร้างสรรค์ด้วย AI นะคะ เพราะดูเหมือนว่าโลกมันหมุนเร็วขึ้นทุกวันจริง ๆ นะคะ ช่วงนี้
ใช่เลยครับ เร็วมาก ขนาด Sam Altman เองเขายังเริ่ม keynote ด้วยการโชว์ตัวเลขการเติบโตที่แบบ โอ้โห ก้าวกระโดดมาก ๆ เลย คือถ้าเทียบกับปี 2023 ตอนนั้นมีนักพัฒนา 2 ล้านคน ผู้ใช้ ChatGPT ก็ 100 ล้านคนต่อสัปดาห์ แต่มาตอนนี้ปี 2025 เนี่ย นักพัฒนาพุ่งไป 4 ล้านคนแล้วนะครับ ส่วนผู้ใช้ ChatGPT ทะลุ 800 ล้านคนต่อสัปดาห์ไปแล้ว
800 ล้าน เยอะมาก
ครับ แล้วก็การใช้งาน API อีกจาก 300 ล้านโทเค็นต่อนาที กลายเป็นมากกว่า 6,000 ล้านโทเค็นต่อนาที คือมันชัดเจนมาก ๆ ครับว่า AI ไม่ใช่ของเล่นสนุก ๆ อีกต่อไปแล้ว แต่เป็นเครื่องมือที่คนใช้สร้างของจริง ๆ กันทุกวันเลย
จริงค่ะ เห็นภาพเลย เอาละค่ะ มาเริ่มกันที่ประกาศแรกที่คิดว่าฮือฮาพอสมควรเลยนะคะ คือเรื่องการสร้างแอปพลิเคชันที่รันอยู่ข้างใน Chat GPT ได้เลย Altman เขาใช้คำว่า เปิดทางให้เกิดแอปยุคใหม่ที่มีปฏิสัมพันธ์ ปรับเปลี่ยนได้ และเป็นส่วนตัวที่สามารถสนทนาโต้ตอบได้ ฟังดูแล้วแบบ น่าสนใจมากค่ะ
น่าสนใจจริง ๆ ครับ เพราะว่าอันนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่การเชื่อมต่อ API แบบเดิม ๆ หรือเหมือน GPTs ที่เราเคยเห็นกันนะครับ แต่มันคือการฝังประสบการณ์แอปเข้าไปในบทสนทนาเลย หัวใจหลักของมันก็คือ Apps SDK ตัวใหม่ ที่เขาบอกว่าสร้างบนมาตรฐานชื่อ MCP
MCP มันคืออะไรเหรอคะ พอจะอธิบายง่าย ๆ ได้ไหมคะ
ได้ครับ ถ้าจะให้อธิบายง่าย ๆ เลยนะ มันก็เหมือนเป็นภาษากลางอะครับ ที่กำหนดว่าแอปจะสื่อสารกับ ChatGPT ยังไง แล้วก็จะแสดงผล UI ที่โต้ตอบได้ยังไงด้วย ซึ่งตรงนี้แหละครับที่ทำให้นักพัฒนาสามารถควบคุมประสบการณ์ของผู้ใช้ได้เต็มที่เลย ทั้งส่วนหน้าบ้านแล้วก็ส่วนหลังบ้าน ไม่ใช่แค่ส่งข้อความไปๆกลับๆเหมือนเมื่อก่อนแล้ว
อ๋อ ค่ะ เข้าใจแล้ว คือไม่ใช่แค่เรียกใช้ฟังก์ชัน แต่เราสร้าง UI ที่มันกดเล่นโต้ตอบได้เลยในแชท แล้วเรื่องโอกาสสำหรับนักพัฒนาล่ะคะ การเข้าถึงผู้ใช้ต้อง 800 ล้านคนนี่มันมหาศาลมาก ๆ เลยนะ
มหาศาลจริง ๆ ครับ แล้วเขาก็มีวิธีให้คนค้นพบแอปใหม่ ๆ ด้วยนะ เช่น อาจจะเรียกชื่อแอปตรงๆ เลย หรือให้ ChatGPT แนะนำตอนที่คุยกันในเรื่องที่มันเกี่ยวข้อง
อ๋อ เหมือนเป็น suggestion
ใช่ครับ แล้วก็ยังมีเรื่อง Agentic Commerce Protocol อีก ที่เขาพูดถึง อันนี้คือจะทำให้เกิดการซื้อขายจ่ายเงินได้ในแอป ChatGPT เลยในอนาคต
โห ครบวงจรเลยนะคะเนี่ย มีตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆไหมคะ
มีครับ ใน demo เขาก็โชว์หลายตัวเลย อย่าง Coursera เนี่ย คือให้เราดูวิดีโอเรียนรู้ไปพร้อมๆ กับคุยกับ ChatGPT ได้เลยนะ แล้ว ChatGPT เขาเข้าใจด้วยว่าเราดูถึงไหนแล้วบริบทเป็นยังไง
จริงมาก
หรืออย่าง Canva ก็ช่วยสร้างสไลด์ present หรือโปสเตอร์ได้ทันทีจากคำสั่งในแชทเลย แล้วก็มี Zillow ที่โชว์แผนที่บ้านแบบ Interactive กรองผลลัพธ์ได้แบบ Real Time ในแชทเลย มันทำให้เห็นภาพชัดครับว่าแอปพวกนี้จะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของการสนทนาได้แบบไร้รอยต่อจริง ๆ
And we'll get a interactive map embedded in ChatGPT, and we'll explore how the full screen experience there goes. So we have our map, gorgeous loading state, and boom, we have a bunch of homes here.
ฟังดูแล้วเหมือน OpenAI กำลังมอง ChatGPT เป็นมากกว่าแค่แชทบอทแล้วนะคะ อาจจะเป็นแพลตฟอร์มหรือแบบ OS ขนาดย่อมๆเลยก็ได้ ที่จะเปลี่ยนวิธีที่นักพัฒนาเข้าถึงผู้ใช้กลุ่มใหญ่นี้ไปเลย ตอนนี้ Apps SDK นี่เปิดให้ลองแบบ Preview แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เปิด Preview แล้ว ส่วน Directory กับการส่งแอปเข้าไปให้เขารีวิวเนี่ย จะตามมาทีหลัง แต่เขาก็มีร่าง Developer Guidelines ออกมาให้อ่านกันก่อนแล้ว ถือว่าเป็นก้าวที่ใหญ่มาก ๆ จริง ๆ ครับสำหรับ OpenAI
ค่ะก้าวใหญ่จริง ๆ ทีนี้จากการสร้างแอปใน ChatGPT มันก็มีอีกเรื่องที่น่าสนใจไม่แพ้กันเลย คือการทำให้ AI ทำงานให้เราแบบอัตโนมัติ หรือที่เรียกว่า Agent นั่นเอง ซึ่ง Altman เขาก็บอกว่า AI กำลังเปลี่ยนจากแค่ตอบคำถาม ไปสู่การลงมือทำให้เราได้แล้ว
ครับผม
แต่การสร้าง agent เก่งๆ นี่มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยใช่ไหมคะ ทั้งซับซ้อนเลือกเครื่องมือก็ยาก จัดการ Workflow ก็ลำบาก ไหนจะเรื่องประเมินผลอีก
จริงครับ ปัญหาเนี้ยเป็นสิ่งที่นักพัฒนาเจอมาตลอดเลยครับ ก็เลยเป็นที่มาของการเปิดตัว AgentKit ทาง OpenAI เขาเรียกว่าเป็นชุดเครื่องมือครบวงจรเลยนะ ที่จะช่วยให้การสร้าง agent ตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ยมันง่ายขึ้นเยอะมากๆครับ ในชุดนี้ก็มีหลายอย่างที่น่าสนใจมากๆเลย
มีอะไรบ้างคะ เล่าให้ฟังหน่อย
ครับ อย่างแรกเลยคือ Agent Builder อันนี้เป็นเครื่องมือแบบ Visual คือลากวางวางไม่ต้องเขียนโค้ดเยอะ ใช้สร้าง Workflow หรือกระบวนการทำงานของ Agent ซึ่งเขาบอกว่ามันทำงานบน Responses API ที่หลายคนน่าจะคุ้นเคยอยู่แล้ว
อ๋อ โอเค
ตัวต่อมาคือ ChatKit ครับ อันนี้เป็น UI Chat สำเร็จรูปที่เราเอาไปฝังในเว็บหรือแอปของเราได้เลย ปรับแต่งหน้าตาให้เข้ากับแบรนด์เราได้ แล้วก็เอา Workflow ที่สร้างจาก Agent Builder เมื่อกี้มาใส่ได้เลย
สะดวกเลยนะคะ
ใช่ครับ แล้วก็มี Evals for Agents อันนี้สำคัญมาก คือเป็นเครื่องมือสำหรับวัดผล ประเมินประสิทธิภาพเอเจนต์โดยเฉพาะเลย มีตั้งแต่ Trace Grading ที่ช่วยให้เราเห็นการตัดสินใจของเอเจนต์ทีละขั้นเลยนะ ว่ามันคิดอะไรตัดสินใจยังไง มี Dataset สำหรับประเมินส่วนต่างๆ มี Automated Prompt Optimization ช่วยปรับ prompt ให้อัตโนมัติ แล้วที่น่าสนใจคือ เขาบอกว่าเอาไปใช้วัดผลโมเดลอื่น ที่ไม่ใช่ของ OpenAI ก็ได้ด้วย
อ้าว ทำได้ด้วยเหรอคะ ดีเลย
ครับ แล้วสุดท้ายคือ Connector Registry อันนี้เป็นเหมือนศูนย์กลางครับ ช่วยให้เราเชื่อมต่อเอเจนต์เข้ากับเครื่องมือภายในองค์กร หรือบริการภายนอกต่างๆ ได้อย่างปลอดภัย มีระบบจัดการสำหรับแอดมินด้วยควบคุมได้
โห ฟังดูครบเครื่องมากเลยค่ะ เหมือนพยายามแก้pain point ของนักพัฒนา ที่อยากสร้าง agent แต่ติดเรื่องความซับซ้อนตรงนี้เลยนะคะ แล้วมีตัวอย่างที่เขาเอาไปใช้จริงแล้วบ้างไหมคะ
มีครับ อย่าง Albertsons ที่เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตใหญ่ในอเมริกา เขาใช้ AgentKit สร้างเอเจนต์ช่วยผู้จัดการร้านวิเคราะห์ข้อมูลการขาย พอระบบเจอว่า เอ๊ะ ยอดขายไอศครีมมันตกนะ เอเจนต์ก็จะไปดึงข้อมูลบริบทต่างๆ มาเลย ทั้งฤดูกาลโปรโมชั่นคู่แข่งอะไรพวกนี้ แล้วก็วิเคราะห์แล้วก็เสนอแนะแนวทางแก้ไขให้ผู้จัดการร้านเลย
อ๋อ คือไม่ใช่แค่บอกว่าตก แต่ช่วยหาสาเหตุและทางแก้ให้ด้วย
ใช่ครับ หรืออย่าง HubSpot Software CRM ชื่อดัง เขาก็ใช้ AgentKit พัฒนา Breeze ที่เป็น AI ของเขาให้เก่งขึ้น โดยใช้ Custom Response Widget ช่วยตอบคำถามลูกค้าที่ซับซ้อนขึ้นได้ อย่างมีเคสหนึ่ง ลูกค้าถามเรื่องปัญหาต้นไม้ในรัฐอาริโซนา เอเจนต์ก็ไปหาข้อมูลจากทั้งฐานความรู้ ข้อมูลท้องถิ่น นโยบายบริษัท มาประกอบกัน แล้วก็ให้คำตอบที่เหมาะสมได้
การที่ AI ไม่ใช่แค่ตอบ แต่ไปหาข้อมูล วิเคราะห์ แล้วเสนอแนะได้นี่มันมีประโยชน์มาก ๆ เลยนะคะ แล้ว demo ที่คริสติน่าเขาทำโชว์บนเวทีล่ะคะ ที่ว่าสร้าง agent เสร็จใน 8 นาทีนะคะ อันนั้นเป็นยังไงคะ
อันนั้นน่าทึ่งมากครับ คือเขาใช้ Agent Builder สร้าง Workflow สำหรับดึงข้อมูล session ต่างๆ ของงาน DevDay แล้วก็ใช้ Widget แสดงผลแบบ Interactive ด้วยนะ มีการใส่ Guardrails ป้องกันข้อมูลส่วนตัวรั่วไหล หรือ PII จากนั้นก็ทดสอบแล้วก็ deploy ผ่าน ChatKit ขึ้นหน้าเว็บได้เลย ทั้งหมดนี้ภายใน 8 นาทีจริง ๆ ครับ
8 นาที
This is quite a bit of code to write, and so I'm just going to stick with using the workflow ID that we just created and then head over to, great, we've done it.
ครับ
<laughs>
มันแสดงให้เห็นเลยว่า AgentKit เนี่ยช่วยลดเวลาจากไอเดียไปสู่เอเจนต์ที่ใช้งานได้จริง ลงไปได้มหาศาลเลยครับ เร็วมาก ๆ
เร็วมากจริง ๆ ค่ะ ทีนี้มาดูเรื่องที่น่าจะกระทบกับคนทำงานสายเทคโนโลยีโดยตรงกันบ้างนะคะ คือเรื่องการพัฒนาซอฟต์แวร์ ซึ่งก็มีเรื่องราวที่สร้างแรงบันดาลใจเยอะมากเลย อย่างที่คุณปู่ชาวญี่ปุ่นวัย 19 ที่เรียนเขียนโค้ดจาก ChatGPT จนทำแอปได้ตั้ง 11 แอป หรือนักศึกษาแพทย์ที่ใช้ AI สร้างผู้ป่วยเสมือนจริงเพื่อฝึกซ้อมบทสนทนายาก
ครับ ซึ่งเครื่องมือสำคัญที่อยู่เบื้องหลังเรื่องพวกนี้ก็คือ Codex นั่นเองครับ เอเจนต์วิศวกรซอฟต์แวร์ของ OpenAI ที่ตอนนี้เขาประกาศ GA หรือ General Availability คือเปิดให้ใช้งานทั่วไปอย่างเป็นทางการแล้ว หลังจากที่อยู่ในช่วง Research Preview มาสักพักใหญ่
ในที่สุดก็ GA สักทีนะคะ
ๆ ครับ Codex ตอนนี้เก่งขึ้นเยอะเลย ทำงานร่วมกับนักพัฒนาได้แทบทุกที่เลยนะครับ ไม่ว่าจะใน IDE อย่าง VS Code ใน Terminal บน GitHub หรือผ่าน Cloud ก็ได้ แค่เชื่อมด้วยบัญชี GPT Chat ของเราเท่านั้นเอง ที่สำคัญคือ Codex ตอนนี้รันบนโมเดลใหม่ GPT-5 Codex ที่เขาบอกว่าออกแบบมาสำหรับการเขียนโค้ดแบบ agent โดยเฉพาะเลย มันจะเก่งเรื่อง code refactoring code review มากขึ้น แล้วก็ยังฉลาดพอที่จะปรับเวลาคิดตามความซับซ้อนของงานได้ด้วย ไม่ใช่แค่ตอบเร็วๆ อย่างเดียว
แล้วตัวเลขการใช้งานก็น่าสนใจมากนะคะ เขาบอกว่าตั้งแต่ต้นเดือนสิงหาคมจำนวน Message ที่ส่งให้ Codex ต่อวันเพิ่มขึ้น 10 เท่า แล้ว GPT-5 Codex ก็ประมวลผลโค้ดไปแล้วกว่า 40 ล้านล้านโทเค็น ที่สำคัญคือวิศวกรของ OpenAI เองเนี่ยที่ใช้ Codex ทำงาน เสร็จเร็วขึ้นทำ pull request หรือ PR ได้มากขึ้น 70%ต่อสัปดาห์ แล้ว PR เกือบทั้งหมดที่ OpenAI ตอนนี้ก็ผ่านการรีวิวโดย Codex ก่อนด้วยซ้ำค่ะ
แสดงว่าช่วยงานได้จริงจังมาก นอกจากนี้เขายังมีฟีเจอร์ใหม่ๆสำหรับการใช้ในทีมด้วยนะครับ อย่างแรกคือ Slack Integration อันนี้ดีมาก ทำให้เราสั่ง Codex เขียนโค้ดหรือถามคำถามได้จากใน Slack เลย ไม่ต้องสลับแอปไปมา
สะดวกเลย
ครับ อย่างที่ 2 คือ Codex SDK อันนี้เปิดให้นักพัฒนาเอา Codex ไปต่อยอด สร้างระบบอัตโนมัติใน Workflow ของตัวเองได้เลย และอย่างที่ 3 คือ Admin Tools and Reporting อันนี้สำหรับองค์กรที่ต้องการควบคุมการใช้งาน กำหนดนโยบายต่างๆ แล้วก็ดูreport การใช้งาน Codex ได้ครับ
ก็มีเคสอย่าง Cisco ที่เอาไปใช้ทั้งองค์กรแล้วช่วยลดเวลา code review ลงได้ 50%ลดเวลาทำโปรเจกต์จากเป็นสัปดาห์เหลือแค่ไม่กี่วันได้ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนถึงผลกระทบในระดับองค์กรเลยนะคะ
ใช่ครับ และ demo ของโรแมนบนเวทีนี่คือแบบโชว์ศักยภาพ Codex แบบสุดๆ เลยครับ เขาเริ่มจากแค่ภาพสเก็ตกล้อง Sony FR7 ที่ตั้งอยู่ในห้องประชุมเฉยๆ เลยนะ แล้วก็ใช้ Codex CLI สั่งให้ Codex สร้าง Control Panel ควบคุมกล้องตัวนั้นขึ้นมาได้เลย
จากภาพสเก็ตช์เนี่ยนะคะ
ใช่ครับ จากภาพสเก็ตช์เลย ที่น่าทึ่งกว่านั้นคือ Codex ไปเรียนรู้โปรโตคอลชื่อ VISCA ที่เก่ามาก อายุ 30 ปีได้ละมั้ง มา implement เองได้เพื่อจะคุยกับกล้องตัวนั้น จากนั้นเขาก็สั่ง Codex ผ่าน VS Code Extension ให้เชื่อมต่อกับ Xbox Controller เพื่อใช้บังคับกล้องแทน แล้วก็ใช้ Real-Time API กับ Agent SDK สร้างระบบสั่งงานด้วยเสียงขึ้นมาอีก ให้ Codex สร้าง MCP Server สำหรับควบคุมไฟในห้องประชุม จากไฟล์เอกสารที่ให้ไป แถม Codex ยังฉลาดพอที่จะไปหาข้อมูลเพิ่มเติมจาก GitHub ได้เองด้วยนะครับ ถ้าข้อมูลที่ให้ไม่พอ แล้วเขาก็โชว์สั่งงานทั้งกล้องทั้งไฟ ด้วยเสียงผ่านแอปที่ Codex สร้างให้นั่นแหละครับ
ยังมีอีกใช่ไหมคะ ที่สั่งให้แก้โค้ดตัวเองแบบ real time
ใช่ครับ อันนั้นพีคสุด ตอนท้ายเขาใช้ Codex SDK สั่งงานด้วยเสียง ให้ Codex แก้ไขโค้ดของแอปควบคุมที่เพิ่งสร้างไปนั่นแหละครับ สดๆเลย เช่น สั่งว่าช่วยเพิ่ม Credits Overlay เหมือนท้ายหนังหน่อย แอปมันก็อัปเดตทันทีเลย ทั้งหมดนี้แทบไม่ต้องแตะโค้ดเองเลยครับ มันแสดงให้เห็นเลยว่า Codex ไม่ใช่แค่ผู้ช่วยเขียนโค้ดธรรมดาแล้ว แต่เป็นเหมือนเพื่อนร่วมทีม ที่ทำงานซับซ้อนที่ปกติอาจจะต้องใช้เวลาเป็นชั่วโมงชั่วโมงหรือหลายวัน ให้เสร็จได้เลย
ฟังดูแล้วเหมือนตำแหน่งงาน software engineer กำลังจะเปลี่ยนไปเยอะเลยนะคะเนี่ย ต้องทำงานร่วมกับ AI แบบนี้มากขึ้นเรื่อยๆ แน่ ๆ เลย เอาละค่ะ มาถึงส่วนสุดท้ายกันบ้าง คือการอัปเดตเกี่ยวกับโมเดลและ API ซึ่งก็เป็นรากฐานสำคัญของเทคโนโลยีทั้งหมดที่เราคุยกันมานะคะ
ครับ ส่วนนี้ก็มีข่าวใหญ่หลายเรื่องเลยครับ เริ่มจาก GPT-5 Pro ตอนนี้เขาเปิดให้ใช้งานผ่าน API สำหรับนักพัฒนาทุกคนแล้วนะครับ นี่คือโมเดลที่เก่งที่สุดของ OpenAI ในตอนนี้เลย เหมาะกับงานที่ต้องการความแม่นยำสูงมากๆ การให้เหตุผลที่ซับซ้อน เช่นงานด้านการเงินกฎหมาย หรือการแพทย์ ที่แบบว่าความผิดพลาดมันมีราคาสูงมากๆ
ค่ะสำหรับงาน Critical จริง ๆ นอกจากโมเดลเทพ แล้วก็มีโมเดลเสียงตัวใหม่ GPT Real Time Mini เปิดให้ใช้ใน API เหมือนกัน ตัวนี้เขาบอกว่าเป็นเวอร์ชันเล็ก เร็ว แล้วก็ที่สำคัญคือถูกลงถึง 70%เทียบกับรุ่นใหญ่
70%เลยเหรอครับ ถูกลงเยอะมาก
ใช่ค่ะ แต่คุณภาพเสียงการแสดงอารมณ์ยังดีเยี่ยมเหมือนเดิมนะคะ Altman ถึงก็บอกว่าเสียงกำลังจะกลายเป็นหนึ่งในวิธีหลักที่ผู้คนโต้ตอบกับ AI ซึ่งการมี API ที่ถูกลงก็น่าจะช่วยเร่งให้เกิดแอปพลิเคชันด้านเสียงมากขึ้นเยอะเลยค่ะ
แน่นอนครับ และอีกหนึ่งประกาศที่น่าจะทำให้วงการครีเอทีฟตื่นเต้นกันมาก ๆ เลยก็คือ Sora 2 โมเดลสร้างวิดีโอตัวล่าสุด ตอนนี้เปิดให้ลองใช้แบบ Preview ผ่าน API แล้วครับ มีการปรับปรุงสำคัญ 2 เรื่องใหญ่ ๆ เลย
มีอะไรบ้างคะ Sora 2
เรื่องแรกคือ controllability หรือความสามารถในการควบคุมครับ มันทำตาม prompt ที่ซับซ้อนได้ดีขึ้น ควบคุมองค์ประกอบต่างๆ ในวิดีโอได้ดีขึ้น แล้วก็รักษาความต่อเนื่องของสิ่งที่สร้างหรือ state ได้ดีกว่าเดิมมาก
อืม
ส่วนเรื่องที่ 2 นี่คือแบบ game changer เลยครับ คือ sound integration Sora 2 API ไม่ใช่แค่สร้างภาพวิดีโอเฉยๆแล้วนะ แต่สามารถ generate เสียงประกอบที่สมจริงมากๆได้ด้วย
โห สร้างเสียงประกอบได้ด้วยเหรอคะ
ใช่ครับ ไม่ใช่แค่เสียงพูดนะ แต่รวมถึงเสียงบรรยากาศ soundscapes เสียงรอบข้าง ambient audio หรือเสียงเอฟเฟกต์ต่างๆ ที่มันสัมพันธ์กับการเคลื่อนไหวในวิดีโอ synchronized effects อย่างใน demo วิดีโอพายเรือคายัก เสียงน้ำ เสียงไม้พาย เสียงนก คือมันเนียนมากจนน่าทึ่งเลยครับ
That we've been working on is how well this new model can pair sound with visuals.
โอ้โห นี่มันเปิดความเป็นไปได้ใหม่ๆ เยอะเลยนะคะสำหรับคนทำวิดีโอหรือทำหนัง แล้วยังมีความสามารถอื่นๆ อีกใช่ไหมคะ อย่างการเอา element จากโลกจริง อย่างรูปหมา นิ่ง ๆ มาสร้างเป็นวิดีโอที่หมาตัวนั้นวิ่งเล่นกับเพื่อนใหม่ได้
ใช้ Sora 3 API เนี่ย ลองเปลี่ยนภาพ Sketch Design ของเล่น ให้กลายเป็นวิดีโอคอนเซปต์ที่เห็นภาพชัดเจนเลยทำให้ทีมสามารถแชร์ไอเดีย ตัดสินใจได้เร็วขึ้นมาก ลดขั้นตอนการทำ prototype ลงไปได้เยอะเลยครับ นี่คือตัวอย่างของการนำ AI มาช่วยเร่งกระบวนการสร้างสรรค์จริง ๆ
ค่ะ เห็นภาพเลย สรุปแล้ววันนี้เราก็ได้เจาะลึก 4 เรื่องใหญ่ ๆ จาก OpenAI DevDay 2025 นะคะ ทั้ง Apps SDK ที่เปิดให้สร้างแอปใน ChatGPT ได้เลย AgentKit ที่ทำให้การสร้างเอเจนต์ทำงานอัตโนมัติง่ายขึ้นมาก ๆ Codex ที่ตอนนี้ GA แล้ว กลายเป็นเหมือนเพื่อนร่วมทีมที่ส่งพลังของนักพัฒนา และสุดท้ายคือโมเดลอัปเดตสำคัญสำคัญ ทั้ง GPT-5 Pro Real-Time Mini และ Sora 2 API ที่มาพร้อมกับความสามารถใหม่ๆ อย่างการสร้างเสียงประกอบ ทั้งหมดนี้มันก็ตอกย้ำสิ่งที่ Sam Altman พูดในจริง ๆ นะคะว่านี่คือช่วงเวลาที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ในการเป็นผู้สร้าง ไม่เคยมีครั้งไหนที่เปลี่ยนจากไอเดียเป็นผลิตภัณฑ์ได้เร็วเท่านี้ และแค่มีไอเดียดีๆ ก็พอ เครื่องมือต่างๆ เหล่านี้กำลังทำให้กำแพงในการสร้างสรรค์มันต่ำลงเรื่อยๆ เลยค่ะ
ใช่เลยครับ และพอเราเห็นเครื่องมือที่มันทรงพลังขนาดนี้เนี่ย ทั้ง AgentKit หรือ Codex ที่เปลี่ยนไอเดียให้เป็นซอฟต์แวร์ได้ในเวลาไม่กี่นาที หรือ Demo Codex ที่แบบเชื่อมโลกจริงอย่างกล้องหรือไฟเข้ากับโลกดิจิตอลได้ ผ่านการเขียนโค้ด การสั่งงานด้วยเสียง มันก็ชวนให้คิดต่อไปเหมือนกันนะครับ โปรเจกต์ที่เมื่อก่อนอาจจะดูซับซ้อนมากๆ ใช้เวลานาน ต้องใช้ทีมใหญ่ ๆ ตอนนี้มันอาจจะกลายเป็นสิ่งที่ คนคนเดียวที่มีแค่ไอเดียดีๆ ก็สามารถสร้างให้เป็นจริงขึ้นมาได้แล้วคำถามที่น่าคิดต่อไปก็คือ เทคโนโลยีเหล่านี้มันจะเปลี่ยนแค่วิธีการที่เราสร้างสรรค์สิ่งต่างๆ หรือว่ามันกำลังจะเปลี่ยนไปถึงตัวตนของผู้ที่จะเป็นผู้กำหนด และสร้างอนาคตด้วยเทคโนโลยีเหล่านี้กันแน่ เป็นคำถามเปิดที่น่าจะอยู่กับเราไปอีกนานเลยครับ
อืม เป็นคำถามที่น่าคิดมาก ๆ เลยค่ะ ทิ้งท้ายไว้ได้น่าสนใจจริง ๆ ค่ะ วันนี้ขอบคุณมากนะคะสำหรับข้อมูลเชิงลึกค่ะ
ยินดีครับผม